สวัสดีครับวันนี้มีสินค้าตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับก็คือตัวนี้สบายดีไฟเบอร์นะครับก็ตรงตัวเลยเป็นไฟเบอร์ที่เป็นดีท็อกช่วยล้างลำไส้นะครับอะไรที่ตกค้างอยู่ภายในลำไส้เราเนี่ยมันก็ทำให้ขับถ่ายออกมาหลังจากที่ทานไปมาสัก8-10ถึง10ชั่วโมงก็เดี๋ยวมาลองดูกันไว่ได้สินค้ามาทดลองหนึ่งซอหน้าตาเป็นแบบนี้ซองสีเขียวๆนะครับก็มาลองดูกัน ือจริงๆผมเป็นคนที่ชอบทานพวกนี้มากเลยนะเพราะว่าอย่างแรกก่อนเราพอเราเป็นคนที่กินผักไม่เก่งอะ่ะเราก็เลยต้องใช้ตัวพวกนี้เป็นตัวช่วยในเรื่องของการขับถ่ายให้มันขับถ่ายทุกวันนะครับก็เข้าเทมาปุ๊บอืมกลิ่นหอมรู้เลยว่ารสเปรี้ยวนำแน่นอนนะครับเป็นแบบนี้แล้วก็ผสมกับน้ำเปล่าอะไรได้น้ำเย็นน้ำ,นำอุณหภูมิท่ห้องได้ปกตินะครับก็ ชงดื่มก่อนนอนวันละแก้วก็พอนะครับอืมอร่อยจริงๆแล้วเนี่ยใครที่ไม่ขับถ่ายทุกวันเนี่ยผิวมันจะแบบผิวจะหมองนะครับถ้าแบบไม่พอไม่ขับถ่ายทุกวันเนี่ยมันจะมีของเสียสะสมในร่างกายนานๆทำให้ผิวไม่ดีหมองคล้ำอาจจะเป็นมีปัญหาเรื่องเวลาผายลมนะ เหมือนเป็นลมผ่านอุจจาระออกมามันก็จะมีกลิ่นออกมานะครับเพราะเรามีของเสียตกค้างในร่างกายเยอะเพราะนั้นเนี่ยไปลองมาหาทานดูนะครับอร่อยสบายดยีไฟเบอร์หาซื้อเรียละนะครับถามจากคนที่ส่งคลิปให้คุณกระดับรสชาติดีนะครับ